สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับวิธีการจัดการและการป้องกันเพลี้ยแมลงต่างๆ กับต้นไม้ที่ดาวปลูกนะ บางคนถามว่า เอ๊ะทำไมดาวปลูกไม่มีเพลี้ยแมลงเลย เพราะว่าดาวชอบสำรวจค่ะ เวลาสำรวจนะคะ ก็ต้องสำรวจหน้าใบหลังใบแบบนี้นะ เพราะบางทีเพลี้ยแมลงเนี่ยชอบอาศัยอยู่ตามหลังใบแบบนี้นะคะตามซอกใบ แล้วก็เนี่ยค่ะ อีกที่หนึ่งก็คือตามกกแบบนี้นะคะ อาจจะมีพวกมดแล้วก็เพลี้ยต่างๆเนี่ยซุกซ่อนอยู่ตามกาบใบข้างล่างๆแบบนี้เราต้องทำการสำรวจดูบ่อยๆด้วยนะคะ อย่างของดาวเนี่ยดาวไม่มีนะ เพราะว่าดาวสำรวจบ่อยมากๆ เพราะดาวเดินดูต้นไม้ของดาวตลอดเลยและอีกวิธีหนึ่งก็คือดาวทำการป้องกันค่ะ เพราะวิธีการป้องกันเนี่ยดีกว่าแก้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเพลี้ยแมลงขึ้นมาแล้วเนี่ยต้นไม้อาจจะโทรมนะ แล้วว่าบางต้นเนี่ยอาจตายได้เลย กว่าจะแก้กว่าจะไล่เพลี้ยแมลงไปหมดเนี่ยบางทีต้นไม้ของเราก็โทรมจนแก้ได้ยากแล้วนะคะ บางที่ก็ตาย เดี๋ยวมาดูวิธีที่ดาวมาบอกวันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ดาวก็จะทำการที่เห็นอยู่ในนี้นะคะ ก็เป็นน้ำค่ะ อันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะ หรือว่าน้ำอุ่นๆ เราใช้นี่ค่ะ ตัวช่วยเรานะคะ ที่จะช่วยในการกำจัดนะคะ จัดการพวกเพลี้ยแมลงต่างๆ แล้วก็สูตรนี้ปลอดภัยมากๆเลยก็คือ กาแฟค่ะ เอาเป็นกาแฟที่แบบว่า ผงกาแฟเลยนะคะ เราใส่ผงกาแฟ 4 ช้อนนะคะ 1 2 3 4 นี่ค่ะ เราใส่กาแฟนะคะ 4 ช้อนละลายค่ะ 4 ช้อนชานะคะ ละลาย แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะ หลังจากที่กาแฟเราเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่นี่ค่ะ ที่เห็นเนี่ยก็คือนมเปรี้ยวนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มีจุลินทรีย์ค่ะ อันนี้เราก็เลือกยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ในนี้เนี่ยมีความแข็งแรงค่ะ เราก็ใช้ที่นี่เลย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็เลือกรสธรรมชาตินะคะ ที่เราใส่นมเปรี้ยวไปก็คือเพื่อที่จะให้ย่อยสลายนะคะ โมเลกุลของ กาแฟค่ะ ให้มีขนาดเล็กลงนะคะ เราต้องการจุลินทรีย์นะคะ นี่ใส่ลงไปแบบนี้ทีนี้เราจะใส่ขวดค่ะ นี่นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ย เราจะทำการหมักทิ้งไว้1คืนก่อนที่เราจะเอาไปใช้นะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์เขาเนี่ยย่อยสลาย โมเลกุลของ กาแฟนะคะ ให้มีขนาดเล็กลงค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ลงไป ในขวดนะคะ นี่ ได้ไม่เยอะค่ะ ได้แค่นี้เราไม่ต้องทำเยอะนะคะทำแค่แบบว่าใช้พอหมดนะคะ เราใช้ แต่ถ้าเกิดว่าค่ะบางคนอาจจะแบบว่าใช้ในแปลงใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำเยอะๆได้ค่ะ แต่อันนี้เราใช้แค่ ต้นไม้เรามีน้อยเราก็ใช้แค่นี้นะคะ หมักทิ้งไว้1คืนค่ะ หลังจากที่เราหมักทิ้งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ1วัน1คืนค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนใช้เราก็จะทำการเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ไม่หมดท่านผู้ชมสามารถเก็บไว้ที่ร่มๆนะ สามารถ เก็บไว้ได้นานเลยค่ะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะสำหรับตัวนี้ อันนี้หลังจากที่เขย่าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ สีดูดีน่ากินนะ สำหรับการใช้นะคะ เราเตรียมน้ำมา1ลิตรค่ะ ใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะคะ เต็มๆเลยค่ะนี่1 2นะคะ ใส่ไป เรียบร้อย ตัวนี้เราก็ปิดแล้วก็เอาไว้ที่ร่มๆนะคะ ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยค่ะ สำหรับการฉีดนะคะ ฉีด หน้าใบนะคะ หลังใบพยายามนะคะ ฉีดหลังใบด้วยที่กกด้วยนะคะ ฉีดให้หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นออมชมพูนะคะ ฉีดไปเลยค่ะ ถ้า ในกรณีแบบว่าไม่มีเพลี้ยแมลงนะคะ เราฉีดเพื่อป้องกันเนี่ย เราจะใช้ฉีดอาทิตย์ละครั้งค่ะ แต่ถ้ามีเพลี้ยแมลงนะคะ มารบกวน เป็นการฉีดเพื่อฆ่าเพลี้ยแมลงนะคะ ก็จะฉีดต่อเนื่องกันไปนะคะ ทุกวันเลยค่ะ จนกว่าเพลี้ยแมลงจะบางลงนะคะ เราต้องสังเกตดูด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรปลอดภัยค่ะ และสำหรับการฉีดนะคะ ไม่ใช่ว่าเพลี้ยแมลงเนี่ยจะตายในทันทีนะคะ แต่สูตรนี้จะทำให้เพลี้ยแมลงเนี่ยค่อยๆตายไปนะคะ แล้วก็จะทำให้ไม่มีเพลี้ยแมลงใหม่ๆเกิดขึ้นอีกนะคะ และถ้าใช้ไม่หมดนะคะ ก็สามารถเก็บไว้นะคะ เอาไว้ที่ร่มๆใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรที่น่าทำเก็บไว้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะทำอะไรบ่อยๆนะคะทำครั้งเดียวก็เก็บไว้ใช้ได้นานก็ลองสูตรนี้กันดูนะคะ ปลอดภัยสามารถฉีดผักฉีดผลไม้อะไรก็ได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับแบบนี้ หรือว่าจะผักสวนครัวที่เรากินก็ใช้ได้นะคะ ฉีดเช้านะคะ เย็นเก็บกินก็ได้เลยค่ะ ไม่มีสารพิษใดๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ